รีวิวอัปเกรดเครื่องเสียงรถยนต์ HAVAL JOLION กับชุดเครื่องเสียงแบรนด์ดังจากฝรั่งเศสและประเทศญี่ปุ่น มีอะไรกันบ้างมาชมกันเลย เซตนี้นะครับ ให้เสียงที่หวานสดชัดเป็นธรรมชาติมาก ๆ เริ่มต้นด้วย DSP NAKAMICHI นะครับ รุ่นใหญ่สุด NDST 550A ตัวนี้บอกเลยว่ากำลังขับสุด max เป็น DSP AMP ที่ไม่ต้องใช้แอมป์แต่อย่างใด ควบคุมเสียงด้วย Parametric EQ ถึง 31 band จำลองเวทีเสียงเหมือนยกดนตรีสดมาเล่นให้ฟัง อยู่ด้านหน้ารถในยามขับขี่ ไม่ว่าจะเป็น Imaging Staging และ Tonal Balance ถ่ายทอดรายละเอียดเสียงระดับ Hi-End ด้วยลำโพง Focal แยกชิ้น Flax Evo PS165 โดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Flex Cone ที่ให้เสียงนุ่มลึกสดชัด หวานใส ฟังเพลินฟังสบาย ตลอดทุกเส้นทางยามขับขี่ ทั้งคู่หน้าและคู่หลัง เพิ่มอรรถรสในการฟังให้ครบสมบูรณ์ด้วย Bass Box Subbox S800 จาก Alpine ฟังได้หลากหลายแนว ไม่ว่าจะเป็น Dance Jazz Pop Rock หรือแนว Country ให้เบสนุ่มลึก upfront ได้สมจริง กลมกลืนไปกับเสียงดนตรี และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือแผ่น damp Mercury แผ่นซับเสียงที่ลดเสียงสะท้อนและกันสะเทือน ลดแรงสะท้าน ให้ทุกตัวโน้ตที่ออกมาไพเราะทุกมิติ หากท่านใดสนใจงานติดตั้งมาตรฐาน ระดับแชมป์เครื่องเสียงรถยนต์เอเชีย และแชมป์ประเทศไทย ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องเสียงรถยนต์โดยเฉพาะ MarvinMax Audio จังหวัดขอนแก่น